พี่จะเล่าถึงคืออยากจะฝากสถานีผีดุเทปนี้ไว้ว่าเดี๋ยววัน on air จริงเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ขอไปฟังตรงนั้นแต่หลังจากนั้นนะคะคือเป็นเบื้องหลังเนี่ยที่พี่เจออะไรบ้างก่อนที่จะไปเล่าเรื่องนี้และทำไมพี่ต้องเล่าเรื่องนี้และระหว่างการเดินทางที่ไปเล่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยพี่จะมาเล่าให้รายการของน้องฟังในวันนี้ค่ะ
อา
อ่าได้พี่อ่ะ
ว่าเราเราทำไมถึงได้เล่าเรื่องนี้เกิดขึ้น
อืม
เอออ่าอ่าน่าสนใจเลยพี่มาครับมา
อืม ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังมีเวลาเหลือพี่อาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าได้ครับ
อา
คือคือ
ผมได้ครับ
คือเรื่องเนี้ยพี่บอกตรงว่ามันมันเป็นพี่พี่ไม่อยากใช้คำว่าบังเอิญค่ะน้องต้มน้องนาทีมันเป็น
ครับ
อ่าฮะ
เขาเขาเรียกว่าอะไรอะ
เรียกพี่เต้ดีกว่า อา โทษที
เนาะ ทุกอย่างไม่ใช่บังเอิญเหมือนทุกอย่างมันจัดแต่งมาหมดแล้วว่า
อ่าฮะ
อา
คุณเราจะต้องเอาเรื่องราวเรื่องพวกเนี้ยมาถ่ายทอดออกไป
ครับผม
ครับผม
ซึ่งเรื่องราวเนี้ยค่ะพี่ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบกว่าวันที่แล้วได้อย่างที่ที่ทราบอันนี้พี่พอพูดได้เนาะเรื่องการดูดวงของพี่
ครับผม
ก็คือพี่พี่อ่ะอย่างหนึ่งที่พี่ทำอยู่ตอนนี้คือการดูดวง
ครับ
ทีนี้มันมีน้องอยู่คนหนึ่งอะค่ะทักเข้ามาหาพี่ตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ด้วยด้วยความที่ว่าพี่ตั้งตั้งให้กับตัวเองว่าเฮ้ยพี่จะรับดูดวงวันละกี่คิวกี่คิวอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ดึกมากหรือไม่ได้กำหนดเกินนะเนี่ยพี่ก็จะดูแต่ถ้ามันเหมือนกับว่าดึกห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนอย่างเงี้ยพี่ค่อนข้างปฏิเสธเนื่องจากว่าด้วยสุขภาพของของพี่ด้วย
ครับ
อ่า
ตั้งแต่พี่ป่วยผ่าตัดไปรอบนั้นนะคะพี่ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเหมือนที่ผ่านมาแหละเราจะเพลียง่ายเราจะง่วงอะไรเงี้ย
อ่ะพี่ พี่เอ๋โทษนะครับพี่เอ๋ดูดวงดูดวงนี่ดึกสุดประมาณกี่ทุ่มครับพี่
พี่พี่พี่ปลา
เออพี่ปาพี่ปา
ปลาจ้ะ
<laughs> คุยได้ยินคุยกับพี่เอ๋อ่าฮะ
พี่ พี่ไม่ได้เออไม่ได้กะเกณฑ์ว่าดึกกี่ทุ่มแต่ว่านอกจากว่าวันนี้พี่จะรับแค่สี่คิวนะอะไรเงี้ย
อ
อ่าฮะ
แต่ว่าแล้วแต่ว่าพี่จะเว้นช่วงห่างนานแค่ไหนว่าคิวนี้ห่างกับคิวนี้หรือว่าพี่ต้องตอนเย็นจะต้องไปตะลอนให้อาหารน้องหมาน้องแมว
า
อ่าใช่ใช่อ่าอ่าต้อง
พี่อะไรเงี้ย แล้วหัวค่ำพี่ก็จะมีบ้างหรือแบบกลางวันพี่ยังไม่ได้ดูพี่จะมาดูตอนหัวค่ำอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อือฮึ
แต่ถ้าวันไหนที่แบบสี่คิวห้าคิวแล้วเนี่ยพี่จะล้าละพี่จะไม่รับดูละ แต่เคสเนี้ยอยู่ๆทักทักมาหาพี่บอกว่า
อ่าฮะ
พี่หนูอยากดูดวงซึ่งมันเป็นเวลาที่พี่จะไม่รับแล้วประมาณห้าทุ่มครึ่งแล้วไม่ใช่ห้าทุ่มครึ่งประมาณห้าทุ่มสี่สิบละ
ครับ อา
อือฮึ
พี่ก็ทักกลับไปพี่ก็ตอบ inbox กลับไปว่าเออพี่พี่พี่ไม่รับแล้วตอนนี้มันดึกแล้วเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ครับผม
แต่มันมีบางอย่างอะไรบอกพี่ว่าคุณต้องดู คือเหมือนมีมีมีอะไรมาสะกิดใจพี่ต้องดูเคสนี้ให้ได้
อือฮึ
แต่ระหว่างที่ที่แบบเหมือนย้อนแย้งกับตัวเองว่าเฮ้ยเราเพลียนะเราเราไม่อยากดูแล้วอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อือฮึ
ณเวลาเดียวกันคือ ใจมันลึกๆบอกว่า พี่ต้องดูเคสนี้ต้องดูเคสนี้อะไรเงี้ยก็เลย
อืม
อ่าฮะ
โอเคถ้างั้นก็เชื่อ sense ตัวเองว่าพี่ต้องดู ระหว่างที่พี่ไม่มีโอกาสเปิดเนี่ยดูดวงเขาก็ยอมรับว่าในเหตุการณ์ดวงของเขาว่าเป็นดวงที่ค่อนข้างที่จะจะใช้คำว่าดวงตก
อือฮึ
ระหว่างที่ดูกันอยู่อะค่ะคุณต้อมน้องทีก็คือ
ครับ
อือฮึ
พี่ได้ยินเสียงผู้เสียงแบบผู้หญิงอะสวดมนต์ตลอดเวลาเลย
แว่วเข้ามาใน
อืม
แล้วเรื่องราว
หูเงี้ยอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ แล้วพี่ก็เลยถามน้องไปว่าเอ่อคือคือพอพอทายทุกอย่างเสร็จแล้วบอกว่าน้องคะตอนนี้น้องอยู่กับใคร
อ่า
เขาเงียบเขาไม่ตอบ
อือฮึ
แต่เสียงเขาว่าพูดเหมือนไม่คนไม่ได้ปกติอะค่ะเสียงเขาจะสั่นๆพี่ก็เลยถามซ้ำอีกว่าน้องคะตอนนี้น้องอยู่กับใคร
อือฮึ
อืม
พี่พี่หนูอยู่คนเดียวแต่เสียงเหมือนเหมือนจะร้องไห้อะค่ะ
อือฮึ
เออ
พี่พี่ใจหายแวบพี่เคยถามกลับไปว่าตอนนี้น้องเปิดอะไรไหมน้องเปิดมือถือเปิด Youtube อะไรประมาณนี้ไหม ไม่นะพี่หนูอยู่ในห้องคนเดียวหนูหนูไม่ได้เปิดอะไรเลย
อือฮึ อืม
อา
พอพี่ทักไปยังกลับไปว่าตอนเนี้ยพี่ได้ยินเสียงเหมือนคนอะสวดมนต์อยู่แต่เสียงสวดมนต์ที่ไม่ใช่เป็นเป็นเสียงสวด
เออ อะฮะ
พระอะค่ะ
อือฮึ
ไม่ใช่เป็นเสียงสวดเหมือนเราสวดนะโมตัสสะอะไรพวกนี้นะคะแต่เป็นเสียงสวดเหมือนเหมือนของเขมรเหมือนของเขาเรียกว่าอ่าประมาณนั้นนะคะ
อื ม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สวดมนต์แบบทางพุทธบ้านเราเนาะพี่เนาะ
อาๆ ๆ
ใช่ใช่ค่ะแล้วเป็นเสียงสวดที่มันทำให้เรารู้สึกว่า
อา
เย็นนะเคยเป็นไหมคะเย็นตั้งแต่ขนขาจนถึงยันยันศีรษะแบบลุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ยัง อาเคยเคยเคยพี่
มันสัมผัสได้ถึง
อะฮะ
ใช่มันสัมผัสถึงว่าเสียงสวดนั้นอ่ะมันไม่โอเค ทีนี้พอพอเราพูดถึงจุดที่เขากำลังอยู่ในหัวใจของเขาอะเขาก็เลยปล่อยโฮออกมาแล้วก็เล่าเหตุการณ์เขาอะถ่ายทอดให้พี่ฟังพี่ได้นำเรื่องราวเนี้ย
เออ อะฮะ
ไปถ่ายทอดให้กับทางรายการสถานีผีดุวันนี้ซึ่งซึ่งในในเรื่องราวการเนี้ยพี่อยากให้ติดตามในสถานีผีดุแต่พี่อยากจะบอกว่าเรื่องราวเนี้ยค่ะมันเกิดขึ้นอะไรบ้างแต่พอระหว่างที่เขา
อือฮึ
ถ่ายทอดเนี่ยมันมีเซนส์บางอย่างบอกว่าเหมือนมีเงาดำๆเป็นเหมือนอะไรเงี้ยอยู่ข้างเขา
อะฮะ
มันเป็นจังหวะเดียวกันที่เรื่องราวที่เขาเล่าอันนี้คือพี่ได้ยินก่อนที่น้องเขาจะเล่าว่า ระหว่างที่เขาอยู่ไม่ได้คือเขาโดนอะไรต่างๆเนี่ย เขาไม่ได้นอนเลยชีวิตเขาแล้วเสียงสวดในหัวเขาว่าตลอดเวลาเลย มันเป็นเสียงเดียวกับที่พี่อะได้ยินนะคะ
อะฮะ
ทีนี้
เออ
พอเรื่องราวเนี้ยมันผ่านไปหลายวันก็คือพี่ได้ขออนุญาตว่าจะนำเรื่องราวเนี้ยมาถ่ายทอดนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ครับ
ก็ได้นำเรื่องราวเนี้ยจะไปถ่ายทอดที่ในรายการสถานีผีดุวันนี้
อือฮึ
พอเมื่อคืนพี่ได้มีมีโอกาสกับน้องเขาอยู่คนหนึ่ง คือน้องคนคนนี้ค่อนข้างที่จะสนิทอันนี้พี่ขอไม่ออกชื่อนิดนึงนะคะก็คือ
อา
ค่อนข้างที่จะสนิทกัน เขาก็ทักว่ามาคุยถามเรื่องการที่พี่ออกไปทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็บอกว่าอ๋อพอดีวันเนี้ยพี่ไม่ว่างพี่จะไปอัดรายการ ระหว่างที่คุยกันก็ถามว่าพี่ไปเล่าเรื่องอะไร
อือฮึ
พี่ก็เลยได้ได้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังคร่าวๆว่าเฮ้ยเนี่ยเราเจอเรื่องแปลกมานะ ได้เล่าเรื่องราวให้เขาฟังซึ่งในเรื่องราวที่พี่เล่าพี่ไม่ได้เล่าลง detail แบบว่าเจออะไรบ้างหรือไม่ได้เล่าขนาดนั้นและเล่าแบบผ่านๆนะคะ
อืม ครับ
อือฮึ
พอรุ่งเช้ามาน้องคนนี้ inbox มาหาพี่ก่อนที่พี่จะเดินทาง
อือฮึ
ซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกันกับเมื่อคืนเนี่ยค่ะ พี่นอนแล้วพี่ได้ยินเสียงสวดทั้งคืนเลย
ครับ
แล้วเขาเขาก็เหมือนกันตัวน้องคนนี้ที่พี่ไปเล่าเรื่องราวของเขาเนี่ยเล่าเรื่องราวเนี้ยพี่ก็ไม่ได้บอกน้องเขานะคะว่า
อ๋อ
มันมีเสียงสวดอะไรแต่ตัวเขาได้ยินเหมือนกัน
อะฮะ อะฮะ
คือ คนเนี้ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้เลยเหมือนพี่ได้มีโอกาสเล่าให้กับน้องกับให้น้องต้อมน้องนาทีฟังอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีก็ได้ยินเสียงสวดด้วยเหมือนกันทั้งคืนและตัวพี่ก็ได้ยินเมื่อคืนทั้งคืน
เออ
อืม
พอรุ่งรุ่งเช้ามาพี่มีความรู้สึกว่า
เออ
ทำไมเสียงสวดเนี้ย มันถึงได้ยินถี่มากเลยมันคือมันฟังจนจนรู้สึกเรานอนไม่หลับ
อะฮะ
พอทางทางน้องคนนี้ inbox มาหาพี่บอกว่าเมื่อคืนหนูได้ยินเสียงแบบเนี้ยมันทำให้พี่ยิ่งขนหัวลุกเข้าไปอีกว่า เฮ้ยเขาไม่ได้มามามีส่วนอะไรเนี่ยทำไมเขาถึงได้ยินด้วยพี่ก็เลย
เออ
อืม
อะฮะ
ถามเขากลับไปว่าเสียงสวดเนี้ยมันเป็นเสียงสวดมนต์หรือว่าเป็นเสียงสวดแบบประมาณไหน
อืม
เขาพูดคล้ายกับที่พี่พูดเลยว่าเสียงสวดแบบเหมือนพวกภาษาขอมภาษาเขมรที่
เอ้ยน่ากลัวพี่
อืม
หนู
เออ
อือๆ
ใช่เขาบอกว่าเขานอนไม่หลับเลยแล้วหมาหอนที่บ้านเขาตลอด
ครับ
เออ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 
พี่พี่รู้สึกแบบคือคือมันกลัวไหมพี่บอกแล้วพี่เป็นคนที่เห็นผีถ้าเห็นเป็นตัวพี่จะไม่กลัวแต่พี่จะกลัวอะไรประมาณเนี้ยอะไรที่เราไม่เห็นนะคะ
อ่าฮะ อ่าใช่
ทีนี้พอตอนตอนเช้าพี่ก็บอกเออเดี๋ยววันเนี้ยพี่จะออกแต่เช้าหน่อยเนื่องจากว่ากลัวรถติดบ้างกลัวแบบเผื่อเราจอดที่ไหน
อืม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 
พี่ก็ออกจากจากที่อ่าทางชลบุรีเนี่ยค่ะตอนแปดโมงเช้า
ครับ
อืม
กะว่าอย่างน้อยก็สองชั่วโมงครึ่งพี่ต้องถึงตรงนี้แล้ว
อืม
ตลอดการเดินทางออกไปใหม่ๆเนี่ยค่ะรถพี่มีปัญหาตลอดทางเลย พี่รถมีปัญหาคือรถอยู่ก็ดับอยู่ก็มีปัญหาตลอดทางแบบเนี้ยโดยที่ว่า
อืม อืม
มันไม่น่าจะเสียค่ะเพราะเราเช็ครถดีมาก
อ่าฮะ
จนอ่าจนแฟแฟนพี่บอกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้คือรถรถไปไม่ได้เลยคือยังไงก็ขับไปไม่ได้
อ่าฮะ
พี่ก็บอกพี่ก็บอกว่าถ้างั้นลองเอาเข้าอู่ไหมเขาดูให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เขาตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปที่อู่ข้างทางเลยให้ดูให้หน่อยว่าทำไมรถมันถึงดับตลอดเลยมันขับไม่ได้
อืม
ช่างเขาก็ตรวจเช็คทุกอย่างปกตินะคะ คือรถคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรอะ แล้วมันทำไมมันถึงมันขับไม่ได้คือคือเหมือนตอนหน้าช่างเรามันขับได้นะคะแต่พอมันจะออกไปมันก็ดับอีกแล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
อืม
ระหว่างระหว่างเนี้ยพี่ก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยหรือว่า ก็เลยวกกลับมาถึงว่ามันเพราะอะไรทำไมเราถึงไปไม่ได้แล้วระหว่างเดินทางเนี่ย พี่มีความรู้สึกพี่ได้ยินเสียงสวดเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
อืม
อืม
คราวนี้พี่ก็เลยหยุดรถบอกแฟนว่าหยุดรถตัดสินใจก็คือเหมือนกับ ขอเลยค่ะ ขอว่าเราได้ขอเราขออนุญาตที่จะนำเรื่องราวเนี้ยไปถ่ายทอดเพื่อจะเป็นวิทยาทานให้กับอีกหลายๆคนที่เขาจะไม่เจอเหตุนี้หรือ
อืม
จะได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจอีกอีกท่านอื่นๆจะเป็นบุญกุศลให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ขอแล้วก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่นับถือบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของพี่
อืม
เขาโอเคสุดท้ายรถติดค่ะ แล้วก็ไปถึงที่สถานี
อ๋อ
คือไปถึงอัดรายการทุกอย่างปกติอันนี้คือเหตุการณ์เรื่องราวของที่เล่าสถานีผีดุวันนี้นะคะที่บอกว่าตลอดการเดินทางแล้วแบบ
อืม
มันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย จนพอกลับมาถึงบ้าน
อ่าฮะ
ตะกี้เนี่ยค่ะ
อ่าอ่าใช่พี่พี่ปาเพิ่งมาถึงห้องเออถึงบ้านเมื่อตะกี้นี่เอง
ใช่ใช่แล้วแฟนพี่ก็ออกไปทำงานใช่ไหมพี่ปิดประตูแล้วเราก็นั่งนั่งคุยกันอยู่คือคือพี่มีคิวดูดวงอยู่อยู่เคสหนึ่งตอนหัวค่ำเมื่อกี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่ก็ดูไปเสร็จแล้วล่ะระหว่างที่พี่นั่งอยู่ดูอยู่พี่อยู่ข้างนอกคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะบ้านพี่อย่างที่ใครติดตามก็คือรู้ว่า
อือฮึ
ด้านพี่จะตอนเนี้ยมันจะโล่งๆหน่อย <laughs> ระหว่างที่พี่นั่งดูอยู่เนี่ยพี่จะใช้ไอ้หูฟังในการที่จะจะจะคุย
อือฮึ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเสียงอย่างอื่นแทรกเลยถ้านอกจากอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้แต่มันเป็นเสียงที่มาจากที่อื่นแต่เป็นการสวดที่มีเสียงสะอื้นมาด้วยรอบนี้
อืม อือฮึ
โอ้โฮ อา
อืม
มันมันต่างกับวันก่อนนะคะเมื่อกี้อยู่ๆก็มีเสียงสวดที่เป็นเสียงสะอื้นแบบเสียงแบบเหมือนคนพยายามจะร้องไห้แต่ว่า แข่งกับเสียงสวดนั้นน่ะ
อ่าฮะ
ครับ
พี่ก็เลยก็เลยเหมือนกับอ่าตะกี้เนี่ยค่ะก็เลยได้บอกกล่าวกล่าวแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคือบุญกุศลที่เราพยายามสร้างมาเนี่ยเราจะแบ่งบุญให้กับเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เสียงสวดนั้นอ่ะ
อืม
ก็หายไปตะกี้
เออ
ก็เลยทักน้องต้อมอย่างที่บอกว่าพี่เล่าเรื่องนี้ได้ไหม
เออผมก็งงว่าอยู่ๆพี่ปาจะมาเล่าเรื่องนี้
คือ
<laughs> อ่าฮะ
ใช่ใช่มันมันเป็นอะไรที่มัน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 เพิ่งเกิดตะกี้เนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
คือมันเกิดเร็วมากแล้วถามว่าทำไมถึงต้องเล่าคือมันไม่ได้เป็น story ที่มันยาวๆอ่ะแต่ว่า
อ่า
ในความในความที่มันเป็นอย่างเงี้ยคือคนอื่นอาจจะฟังเฮ้ยไม่ได้น่ากลัวไม่เห็นผีพวกพวกพวกมึงเห็นผีพี่ไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อือๆ
ถามว่าเห็นไหมไม่มีใครเห็นกันเลยแต่แต่ถ้าพี่คิดไปเองคนเดียวคือ อีกคนนึงเนี่ยอยากเหมือนพี่มาเล่าให้น้องสองคนฟังแล้วอยู่น้องก็ได้ยินไปด้วยอะไรเงี้ยพี่มองว่า มันไม่ใช่บังเอิญอะแต่แปลกตรงที่ว่าณเวลาเนี้ยคือฟังใหม่ตอนตอนตอนตะกี้เนี่ยประมาณสักพี่มาถึง
อ่า อืมฮึ
คือเสียงเสียงนั้นมันเป็นเสียงที่ ที่ เศร้าอะค่ะเป็นเสียงสวดที่เศร้าเศร้าร้องไห้อะไรเงี้ยซึ่งมันต่างกับวันก่อนไปเลยอะ
อืม อืมฮึ อืมฮึ
แต่แต่แต่ตอนนี้ก็คือเสียงนั้นหายไปนะคะก่อนที่ว่าเนี่ยพี่ก็เลยได้คุยกับพี่เอแต่ว่าคุยกันเรื่องอื่นแล้วเนี่ยค่ะคือเข้ารายการ
อ่าอ่าฮะ
ได้นำเรื่องนี้เข้ามาเข้ามาเล่า
อ่า
ใช่นั่นคือเรื่องหลักอันนั้นประมาณนั้นนะคะ และพี่คิดว่าคงจะไม่มีอะไรแล้ว
อ่า เออ
หรือว่าถ้าจะมีก็ฝากน้องสองคนได้ยินเผื่อต่อจากพี่แล้วกัน
นั่นแหละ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 ที่ผมจะถามพี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับพี่ปา ไม่เอาเลย <chuckles>
<laughs> ที่ผมจะถามพี่ก็คือแล้วพวกผมอ่ะพวกผมจะได้ยินไหมเนี่ยคืนเนี้ย
<laughs>
เอ
เผื่อเผื่อแบ้
<chuckles>
ย
บน้องจะได้ feel น้องจะได้ feeling ในการที่พี่เล่าแล้วว่าเฮ้ยเสียงประมาณไหนอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอืมเ
โอ้โฮ
นั่นแหละที่ผม
ผื่อน้องได้ยินต่อจาก
<chuckles>
เนี่ยพอมากลางๆเรื่องอ่ะผมอยากจะ แทรกถามพี่มากเลยว่าแล้วพวกผมอ่ะพวกผมจะได้ยินไหม
ผมจะได้ยินต่อไหม
<laughs> แล้วตกลงพี่ปาคือเสียงมันนี้มัน
คะ
มันมีที่มาที่ไปหรือเปล่าฮะพี่
ต้องไปฟังในสถานีผีดุค่ะ
อ๋อมันแล้วมันจะเฉลยให้ฟังเองว่าเสียงเนี้ยมันมีที่มาจาก
อืม
ใช่
ที่ไหนใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะก็คือทุกอย่างเรื่องราวที่รายละเอียดของ
อ๋อ
detail เรื่องเนี้ยเจดพี่จะเล่าในนั้นแต่อันนี้คือเป็นเหมือนนอกรอบของเรื่องนี้ว่าระหว่างที่พี่จะไป้เล่าและพี่รับเรื่องนี้มาเนี่ยพี่เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างระหว่างนี้อะไรเงี้ย
โอ้ ย โอ
เรียกว่าเป็นภาคแยก